หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท แต่เขามาพร้อมชุดแต่ง MODELLISTA นะครับ ก็มีการเพิ่มเติมอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้พาไปชมกันนะครับ ตัวถังมันใหญ่ขึ้น เพราะเขาติดตั้ง MODELLISTA นะชิ้นตรงเนี้ยมันทำให้เราดูเต็มขึ้นคุณดู เป็นลายใบพัดแบบนี้ซึ่งมันก็คุ้นๆนะนี่เป็นสีดำเงานะครับ เป็นงานเต็มขึ้นไหมวางแก้ว นะครับ เกะด้านหน้าเหมือนเดิมนะฮะ นี่เปิดระบบดูดิ เดิมคือไม่มีพนักพิงแขน แล้วก็ด้านล่างแอร์นะฮะ คันเกียร์เป็นแถบดำเนี่ยพอดูภาพรวมแล้วเนี่ยรู้สึกว่าตัวรถเนี่ยเฮ้ยมันดูมีมิติมากขึ้นแล้วดู วันนี้เราอยู่กับรุ่นอะไรนะครับ Yaris อีกแล้วแต่เป็นชุดแต่งพิเศษบอกก่อนเลยนะครับว่าเราจะพาชมกันอีกครั้งหนึ่งพร้อมชุดแต่งนะครับ มีอะไรบ้างอ่ะดูดิ มาไวๆนิดนึงนะครับ พอดีระยะเวลาจำกัดนะครับ เราจะพามาชมกัน วันนี้เราอยู่กับ Toyota Yaris Ativ ตัว Premium Luxury ราคา Standard หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่ติดตั้งชุดแต่ง MODELLISTA สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย บาท เพิ่มสเกิร์ตเปลี่ยนล้อนะครับ แล้วก็มีการตกแต่งสปอยเลอร์ที่มันดูเต็มขึ้น เดี๋ยวพาไปชม ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ช่อง Cokey P ผู้ชมวันนี้นะ เราอยู่กับนี่เลยนะ All New Toyota Yaris Ativ นะครับ ที่เป็นตัว Premium Luxury หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท แต่เขามาพร้อมชุดแต่ง MODELLISTA นะครับ ก็มีการเพิ่มเติมอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้พาไปชมกันนะครับ เพิ่มเติมราคามาประมาณ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ได้สเกิร์ต ได้ล้อ ได้สปอยเลอร์ด้านหลังนะครับ จะหล่อขนาดไหนเดี๋ยวพาไปชม จริง ๆ บอกก่อนคุณผู้ชมว่าตัว All New Toyota Yaris Ativ เนี่ยติดตั้ง MODELLISTA ได้ทุกรุ่นนะ แต่คันที่เขามาโชว์เนี่ยเป็นตัวท็อปนะจริง ๆ คุณจะซื้อตัวเริ่มต้นมาแต่งก็ได้นะ บอกไว้ก่อน ก่อนมาชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Cokey P ด้วยที่ขาดไม่ได้ซูเปอร์คลาสสิกกาแฟดำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ปลุกความเข้มให้คุณตื่นมาสู้ต่อ
ซุปเปอร์คลาสสิกด้วยโรบัสต้า ร้อยเปอร์เซ็นต์กาแฟดำสำเร็จรูป เข้ม กลมกล่อมซุปเปอร์คลาสสิกเข้ม
และ
เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า สี่พัน คันต่อเดือนที่ เอส ไอ เอ
น้ำมันหล่อลื่นอันดับหนึ่งจากเกาหลีใต้ ผลิตจากโรงงานที่ใหญ่ที่สุดในทวีปเอเชีย เอส เค ซี
เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้าเราไปดูรีวิวรอบคันนะครับ All New Toyota Yaris Ativ Premium Luxury ที่มาพร้อมชุดแต่ง MODELLISTA และแอบบอกว่าอีกคลิปหนึ่งจะพาไปดู MODELLISTA ที่เป็นตัว Fortuner และ Revo D ด้วยนะฮะ รอติดตามได้เลย ไปเจอกันครับ โอเคคุณผู้ชมนะฮะ ก็ถือว่าเป็นรถของเราที่กระแสดีมากๆนะฮะหลังจากที่เขาเปิดตัวมาเนี่ยโอ้โหทั้งยอดวิวทั้งยอดขายถล่มทลายเลยนะฮะแล้ววันนี้เราอยู่กับ All New Toyota Yaris Ativ อีกครั้งหนึ่งซึ่งครั้งนี้นะครับมาพร้อมชุดแต่ง MODELLISTA นั่นเอง สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับเพิ่มเติมมานะฮะแต่คุณจะได้อะไรบ้างเดี๋ยวไล่เรียงให้ฟังกันนะครับซึ่งบอกก่อนคุณผู้ชมว่าชุดแต่งนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่อง performance นะเรื่องเครื่องเรื่องช่วงล่างอะไรต่างๆไม่ได้มีการเปลี่ยนแต่ผมมองว่าถ้าเกิดคุณซื้อตัวถังสีขาวแบบเนี้ย เนี่ยแล้วติดตั้ง MODELLISTA ผมว่าเฮ้ยมันเต็มขึ้นว่ะและอย่างที่บอกว่าไม่ว่าคุณจะซื้อรุ่นตัวท็อปตัวเริ่มต้นหรืออะไรก็ตามนะคุณสามารถติดตั้งได้ทุกรุ่นนะครับอ่ะโอเคเรามาดูตอนหน้ากันก่อนดีกว่าอย่างแรกเลยนะที่โดดเด่นมากๆชายกันชนด้านหน้านะครับชายสเกิร์ตเนี่ย MODELLISTA มันเสริมให้รถยนต์เนี่ยมีมิติที่มันแบบเต็มขึ้นและดูตัวถังเนี่ยเห็นป่ะมุมเนี่ยดูตัวถังมันใหญ่ขึ้นเพราะเขาติดตั้ง MODELLISTA นะครับโอเคฝากระโปรงไล่เรียงกันตัวท็อปเนี่ย หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทฝากระโปรงจะเป็นคลื่นเป็นรอนแบบนี้นะครับซึ่งมันก็ตามสไตล์เนาะโลโก้ Toyota นะฮะกล้องมองรอบคันมีมาให้อยู่แล้วชุดโคมไฟหน้า แอล อี ดี เต็มระบบนะฮะมีมาให้อยู่แล้ว Daytime Running Light อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กระจังหน้าตรงนี้เป็นสี Gloss Black อันนี้ก็เป็น standard ของ All New Toyota Yaris Ativ อยู่แล้วนะครับ Air Intake ด้านหน้าแนวนอนอะไรต่างๆเส้นตรงเนี้ยเหมือน standard ปกติทั่วไปยิ่งพอเป็นสีขาวเนี่ยเด่นสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาคือชิ้นตรงนี้เลยเนี่ยเขาติดตั้งเนี่ยตั้งแต่ร่องตรงเนี้ย สีดำสีขาวนะฮะโลโก้ MODELLISTA ตรงนี้นะเป็นร่องมาฟ้าบใช่ไหมแล้วก็มา จับกับตรงนี้นะครับตัวเนี่ย ตัว Intake ตรงเนี้ยนะซึ่งก็จะมีการตกแต่งที่เป็นแบบโครเมียมเสริมเข้ามาตัวนี้เป็น gloss black เนี่ยแค่ชิ้นตรงเนี้ยมันทำให้เราดูเต็มขึ้นคุณดู บ้านดูด้านหน้าตรงดิ มีเหลี่ยมสันที่รู้สึกว่าเอ้ยมันมันเต็มขึ้นว่ะแล้วก็มันน่าจะตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากได้ Yaris Ativ อยู่แล้วก็เฮ้ยไม่รู้ว่าจะแต่งแบบไหน MODELLISTA ก็เป็นชุดแต่งที่น่าสนใจจริงๆเขามีหลายชุดแต่งนะครับแต่คันเนี้ยก็ลองดูเป็นทางเลือก นี่ตรงนี้เพิ่มเติมเข้ามานะครับลิ้นตรงนี้เนาะเสริมเข้ามาอ่าลำดับถัดมารุ่นนี้คุณจะได้ล้อแบบนี้เลยนะ MODELLISTA เนี่ย ล้อก็จะเป็นลายใบพัดแบบนี้ซึ่งมันก็คุ้นๆนะ Yaris Ativ ที่มาพร้อมล้อแบบใหม่ดีไซน์ใหม่นะครับสเปคของเขาคืออะไร สองศูนย์ห้า ห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด ล้อ สิบเจ็ด นิ้ว นี่ เป็น two-tone diamond cut นะครับดูดีเลยกรุด้านในต่างๆเหมือนเดิมนะฮะโลโก้ฉลองครบรอบ หกสิบ ปีตามสไตล์นะฮะแล้วก็ฝาครอบกระจกมองข้างเป็นสีดำกล้องมองรอบคันอันนี้ standard อยู่แล้ว ครีบตรงนี้นะครับเป็นสีด้านๆเพื่ออะไรอย่างที่บอกไปตลอดนะครับว่าเวลาคุณขับด้วยความเร็วสูงเวลามันมีลมเป็นก้อนใช่ไหมมันมาเสร็จปุ๊บมันเจอตรงเนี้ยมันแหวกออกมันก็จะช่วยเรื่องเสียงรบกวนห้องโดยสารนะครับแล้วก็นี่ กล้องบันทึก มีมาให้จากโรงงานแล้วก็กล้อง Wide Angle Camera เพราะคันเนี้ยระบบช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆจัดเต็ม หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเครื่องของเขาเนี่ยก็เป็นเครื่องตัวเดิมแต่มีการปรับจูนใหม่ลองให้ดูแล้วนะครับเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย แต่กำลังแรงม้านะเก้าสิบสี่แรงม้าแรงบิดหนึ่งร้อยสิบนิวตันก็พอใช้ได้ในระดับหนึ่งที่ฉีดกระจกนะครับแล้วก็เนี่ย ก้านแบบปัดน้ำฝนแบบก้านสั้นแบบนี้ นะเดี๋ยวเราพาไปดูด้านหลังกันต่อจริงๆเนี่ยด้านหน้าคือลิ้นตรงนี้ ลิ้นตรงนี้เสริมมาให้มันดูแน่นขึ้น ล้อเปลี่ยนมานะฮะ แล้วก็ ชายบันไดนะครับ เสริมเข้ามาตรงนี้นี่ ชิ้นตรงนี้ติดตั้งเพิ่มเข้าไป เป็นสี gloss black แล้วก็สีเดียวกับตัวรถนะฮะอ่ะแล้วก็มือจับเปิดประตูเหมือนเดิมนะฮะ สีเดียวกันกับตัวรถเป็น keyless นะฮะ มีตัวโครเมียมมา แล้วก็นี่ detail ของเขา Yaris Ativ MODELLISTA สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย นะฮะ สเกิร์ตกันชนหน้า สเกิร์ตข้าง ล้ออลลอย สิบเจ็ด นิ้ว สเกิร์ตหลัง สปอยเลอร์หลัง แล้วก็สัญลักษณ์ MODELLISTA ท้ายรถ เพราะฉะนั้นภายในไม่มีการเปลี่ยนเพิ่มนะครับ ล้อด้านหลังสเปคเดียวกันไหมดูดิ ล้อด้านหลังเนี่ย สองศูนย์ห้า ห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด เหมือนกัน ดิสเบรกสี่ล้อนะครับ แล้วก็ฝาถังน้ำมันอยู่ฝั่งนี้ เสาอากาศเป็น shark fin นะ กระจกหลังมีตัวไล่ฝ้าอะไรครบ แล้วก็นี่ ด้านหลังมีอะไรเพิ่มมาบ้าง ยิ่งตัวถังสีขาวเนี่ยผมมองว่าเฮ้ยมันก็สวยขึ้นนะนะตัวถังสีขาวเนี่ย สปอยเลอร์ตรงนี้เป็นสีดำเงานะครับดำเงาเพิ่มเติมเข้ามา พอมันเป็นสีขาว ตรงนี้ดำเงา ตรงนี้ดำเงานะครับ แล้วก็กันชนด้านหลังเนี่ย ด้านล่างเนี่ยจะมีครีบเพิ่มเติมเข้ามา แล้วก็มี badge MODELLISTA นะครับ นี่ชิ้นแรก ตรงนี้ badge MODELLISTA นะครับ แล้วก็ชิ้นตรงเนี้ย ติดตั้งตั้งแต่ล้อด้านหลังขึ้นมานะครับ เสริมเข้ามาเป็นตัวโครเมียมนะครับ ติดเข้ามาทำให้เฮ้ยมันดูเต็มขึ้นแต่จริงๆเนี่ยมันไม่ได้ติดทั้งหมดนะ มันติดแค่ขอบตรงนี้ เนี่ยดีไซน์ดีดีไซน์ดีนะครับ ส่วน diffuser ด้านหลังเนี่ยเหมือนเดิมนะครับ เป็นตัว gloss black ด้านล่างนะครับก็จะเป็นรูปแบบของ Yaris Ativ แบบนี้ อ่ะเดี๋ยวดูด้านหลังตรงๆหน่อยดิ เป็นไงเต็มขึ้นไหม นะครับ Yaris Ativ MODELLISTA นะครับ ชิ้นตรงนี้นะฮะ ชิ้นตรงนี้เสริมเข้ามา แล้วก็ Badge MODELLISTA กล้องหลังกล้องมองรอบคันเหมือนเดิม อันนี้ทรังหลังไม่ได้มีการเพิ่มเติมอะไรนะครับ มือจงมือจับไม่มีเหมือนเดิมนะฮะ ตรงนี้เปลือยเหมือนเดิม แล้วก็ ด้านหลังกล่องเก็บของต่างๆ แบ่งเป็นสอง layer เหมือนเดิมนะฮะ มีที่แขวนอะไรเหมือนเดิม กระจกหลังมีไฟเบรกรุ่นที่สาม ทีนี้ นะครับ เราไปดูภายในกันต่อ ภายในของรุ่นเนี้ย นะครับ ก็ตัวลัก Premium Luxury เนี่ย นะครับ Premium Luxury เนี่ยก็จะมาพร้อมภายในสี two-tone แบบนี้ เหมือนเดิมสเปคเดิมเลยนะฮะ ตรงนี้เป็นพลาสติกขึ้นรูปมือจับกระจกลงสี่บาน มีออโต้หนึ่งบาน แล้วก็นี่ที่เท้าแขนเป็นสีแดงนะฮะสีเป็น two-tone แล้วก็ตรงนี้ที่วางแก้ว เป็น gloss เนาะ เบาะหนังนี่ก็เป็นสีแดงเหมือนกัน ซึ่งอย่างที่บอกไปบางคนไม่ชอบเบาะแดง คุณไปซื้อตัวรองลงมาได้ถูกกว่ากัน สามหมื่น แค่ไม่ได้เบาะแดง แค่ไม่ได้ฝาครอบกระจกมองข้างสีดำนะฮะ แต่คุณก็ติดตั้งตัวชุดแต่ง MODELLISTA นี้ได้เช่นเดียวกันนะครับพวงมาลัยเหมือนเดิมเลยนี่ คือภายในไม่ได้มีอะไรการเปลี่ยนนะฮะ ไม่ได้มีรายการอะไรเปลี่ยนเลยแต่เนี่ยที่บอกมาว่ามันก็มีความพรีเมียมในความเป็น All New Toyota Yaris Ativ อยู่ ซึ่งผมมองว่าเฮ้ยมันน่าสนใจนะ มันเป็นรุ่นที่ขายดีมากนะ หลังจากเปิดตัวมาในยอดขายกระจุยเลย ที่วางแก้ว นะครับ เก๊ะด้านหน้าเหมือนเดิมนะฮะ นี่เปิดระบบดูดิ เปิดจอดูดิ อันนี้รถใหม่เลยนะนี่รถใหม่เลย นะครับจอก็ Apple CarPlay Android Auto นะฮะ บันทึกภาพนี่กล้องแล้วก็กระจกหลังตัดแสงออโต้ยังไม่มีเหมือนเดิม กล่องเก็บแว่นนะฮะไฟส่องสว่างที่บังแดดฝั่งคนนั่งไม่มีแต่คนขับเนี่ย โอ้โหกระจกเนี่ยมองไปถึงอยุธยาที่เขาบอกกัน นะครับชุดมาตรวัดนี่ก็จะเป็นดีไซน์แบบนี้คล้ายๆ Veloz นะฮะมีจอดิจิตอลเจ็ดนิ้วแล้วก็ตัว display ที่เป็นแบบความเร็วนะครับพวงมาลัยเหมือนเดิมนี่พวงมาลัยเป็นก้านนะครับที่เป็นหนังสังเคราะห์เพิ่มเสียงลดเสียงกดกล้องดูนะครับกดกล้องดูนี่ก็เห็นหมด กล้องด้านข้างนะพอดีติดสติกเกอร์ขออภัยด้วยไม่แกะนะฝั่งขวา Adaptive Cruise Control นะอะไรต่างๆครบด้านล่าง แอร์นะฮะคันเกียร์เป็นแถบดำ ยู เอส บี แล้วก็กรอง พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับคันเกียร์ก็เป็นดีไซน์ประมาณนี้เบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold นะครับเปลี่ยน Ambient Light เปลี่ยนสีได้ที่เท้าแขน แล้วก็กุญแจไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย นะครับทีนี้เราไปดูเบาะโดยสารตอนหลังกันต่อ ไหนๆก็พามาชมกันนะครับดูเบาะโดยสารตอนหลังกันต่อดิ ตอนหลังเนี่ยเป็น two-tone เหมือนกันนะครับเป็นที่วางแก้วนะฮะแล้วก็เป็น gloss black เป็นหนังสีแดงนะตรงนี้เป็นพลาสติกขึ้นรูปเนาะด้านหลังมีแอร์หลังมาให้สองจุดมี ยู เอส บี Type A นะฮะที่เป็น สองจุดหนึ่ง เอ สองตำแหน่ง เบาะหลังเนี่ยเหมือนเดิมคือไม่มีพนักพิงแขนแล้วก็ตัวพื้นเบาะเนี่ยรู้สึกมันจะยกสูงเพราะเขาแอบบอกมาว่าเขาดีไซน์เผื่อโมเดลต่อไปนะคือมันจะมีรุ่นอีกรุ่นหนึ่งที่ขุมพลังจะอาจจะเป็นไฮบริดซึ่งมันจะไว้วางแบต นะครับก็จะสูงๆหน่อยนึงที่เคยรีวิวไว้นะฮะ ประมาณนี้ประมาณนี้มาไม่เยอะมาไม่เยอะ MODELLISTA เนี่ย สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย เนี่ย ขมวดรวมความนิดนึงก่อนจบกันไป นะครับด้านหลังสปอยเลอร์ตรงนี้สีดำนะฮะแบต MODELLISTA ขอบตรงนี้เพิ่มเติมมาลายล้อนะฮะนี่ ได้ล้อแบบนี้ two-tone diamond cut สเกิร์ตตรงนี้นะครับที่เป็นตัวบันไดด้านข้างแล้วก็ล้อเนี่ยผมว่ามันปกตินะครับก็เป็นชุดแต่งของเขาแล้วก็ลิ้นด้านหน้าผมว่ามันเด่นเนี่ยพอดูภาพรวมแล้วเนี่ยรู้สึกว่าตัวรถเนี่ยเฮ้ยมันดูมีมิติมากขึ้นแล้วดูใหญ่แล้วก็รู้สึกว่ามันภูมิฐานมากขึ้นเพิ่มมา สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับติดตั้งได้ทุกรุ่นนะครับแล้วก็ยิ่งถ้าเป็นสีขาวเนี่ยผมว่ามันเด่น กระจังหน้าสีดำเงาไฟหน้านะฮะแล้วก็สปอยเลอร์ตรงนี้นะตัวสเกิร์ตตรงนี้เพิ่มเติมเข้ามาอันเนี้ย MODELLISTA เนี่ยเด่นมาก โอเคหลักๆโดยรวมประมาณนี้นะ โอเคนะฮะก็เต็มขึ้นแล้วก็ถือว่า เป็นทางเลือกนะสำหรับคนที่ซื้อตัวเริ่มต้นเนี่ยคุณติดตั้งนี้ไปนะมันก็จะดูเต็มกว่าการเป็นตัวเริ่มต้นที่อาจจะโล้นๆไปหน่อยนะแต่ภายในไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนเลยก็แล้วแต่คุณผู้ชมแล้วกันว่าชื่นชอบไหมนะฮะชื่นชอบประการใดกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Cokey P ด้วยนะครับวันนี้ Cokey P ขอลาไปกับ All New Toyota Yaris Ativ Premium Luxury หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทพร้อมกับชุดแต่ง MODELLISTA อีก สี่หมื่น แปดพันห้าร้อย นะครับ ก็ถ้าเกิดชื่นชอบแบบไหนมาดูกันได้ที่ Toyota Alive Park ส่วนอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวพาไปดูตัว Fortuner MODELLISTA แล้วก็ตัว Revo MODELLISTA นะ แต่ Camry กับ Corolla Cross เคยรีวิวกันไปแล้วไม่ถ่ายแล้วกันนะ เพราะมันเหมือนเดิมมันไม่มีอะไรเปลี่ยนนะ รุ่นที่เปลี่ยนเนี่ยคือนี่ Fortuner แล้วก็ Revo นั่นเองเป็นไงผู้ชมนะ หลังจากที่พาไปชมดูด้านข้างกันหน่อยดิ อ่ะ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจคู่พี่ด้วยนะฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ